สวัสดีครับ อ่า ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเงิน YouTube กันนะครับ วันนี้ เอ่อ วันนี้ผมต้องใส่แต่งตัวแบบนี้เลยนะครับ แต่งตัวด้วยชุดนักเรียนนะ อ่า ท่านผู้ชม เอาชุดนักเรียนที่ใส่แล้วมาทำอะไรแม่ ฮะ ทำ YouTube นะครับ ก็คืออย่างนี้นะ เมื่อก่อนผมได้เท่าไหร่อ่ะ ผมได้เท่าไหร่อ่ะแม่ ฮะ ได้เท่าไหร่อ่ะ ใช่ไหม ร้อยเหรียญ นั่นก็ได้ประมาณสามพันบาทแล้ว ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้นะสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาทนะ คือมันจะเป็นประมาณนี้กันเลยนะ ก็ตกประมาณสองพันแปดเนาะ คือมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคไหม ซึ่งแต่ว่าเดือนนี้จะได้หรือเปล่า จะได้สี่พันไหม อันนี้ก็คือเราไม่แน่ใจนะ อ่า โอเคไหม คือมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือหัดขยันทำ YouTube นะ เอาให้ได้เดือนละแสน นะ เอาให้ได้หนึ่งแสนไหม นะหนึ่งแสนก็ได้ครับหนึ่งแสนก็ได้นะครับ <laughs> เอาให้ได้สองแสนนะ เอาให้ได้ หมื่นเหรียญก็เท่ากับสามหมื่นแล้วนะ โอเคไหม สามหมื่นก็ถือว่าเยอะพอแล้วนะครับ สามหมื่นก็ถือว่าเยอะพอแล้ว นะ โอเคไหม สามหมื่นเท่ากับเท่าไหร่อ่ะ
โอ้หลายล้าน
หลายล้านเลยเหรอแม่ หลายล้านเนาะ ถ้าหมื่นเหรียญนะแม่ ถ้าหมื่นเหรียญนะ เท่าไหร่เหรอ แม่
แต่ถ้าเอาสี่สิบห้าแบบสี่สิบดอลลาร์คูณ
เอาสี่สิบดอลลาร์คูณนะครับ ก็คือให้ได้ให้ได้สามหมื่นนะครับ มากกว่านั้นให้ได้ ให้ได้ประมาณนั้นนะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็คือ มาคุยเรื่องรายละเอียดเรื่อง YouTube เนาะมันจะเป็นประมาณนี้กันเลย นะ บางคนก็ทำ YouTube ได้ประมาณ เอ่อ ได้ประมาณแสนนึงก็ถือว่ายังดีเนาะ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้อากาศฝนมันหนาวเนาะ ก็คือต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับ อย่าออกไปไหนนะครับ บ่อยๆนะ โอเคไหม ดูแลออกจากบ้านให้ดีนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ